อีนางนี่มาไหว้อยู่นะ ไหว้เบิ่งกุมารทองนั่น ลุกขึ้นไปมันก็ที่แรกมันตบดาก
เออ
ที่แรกมันก็ตบดากตบยางลงไปลงไปพุ่น ลงไปพุ่นยังว่า ไปโค่นห้องกกกัน ดอกนาลีก็ว่ายังไปตบยังห้องก้ากากมันนั่นว้ายลงมาพี่เลยตบดากมันก็ทำตบดาก
<laughs>
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามโค้งสุดท้ายของหมอหวังกันนะครับหมอดูตาทิพย์นะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับแนวทางโค้งสุดท้ายของหมอหวังจะมีเพิ่มตัวไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อ่ามาบัดนี้ก็สิมาตามต่อ
โค้งสุดท้าย
ของโค้งสุดท้ายของพ่อหวังหมอดูตาทิพย์เนาะครับเนาะ
อืม
อืมคือต้นต้นงวดนี้ให้ไว้ตัวใดก็พอ
ว่าให้ไว้งวดงวดแรกกัน หนึ่ง ห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
อืม
อืม
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่ง ห้าศูนย์
เออฝันฝันจังไหนพอ
อืม
อืม
อันว่า หนึ่งห้าศูนย์นี่ไปจังไหนก็ว่า
หนึ่งห้าศูนย์เพราะว่ามันก็
อืม
แต่ก่อนก็เห็นแต่ฝันแต่หมู่เก่าซุ่มเก่าซุ่มเก่าเก่า
อืม
อ่า ก็มาหนึ่งห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์นั่นแหละ
อืม
เจ็ดศูนย์ทั้งตัว
อืม
เอ้า
โค้งสุดท้ายย่อเข้ามาพี่น้อง
เลข โค้งสุดท้ายก็ซ้ำเก่าเลขก็ซุ่มเก่า มันมามันฝันแล้วฝันเนี่ยก็ฝันแต่ความเก่า
เออ
เออ ฝันตามว่านั่นแหละแต่ว่าฝัน เมื่อคืนนี่ฝันว่าไปห้วย
โอ้ยไม่งามบ่
ไปทางบ้านเก่าเขาก็
เอาอันนั่นก่อนเด้อสมมุติกับปากกา
เอาเงินให้
อ่า
เอาเงินอีหยังแล้วนะเงินหยังก็ว่าโดนมือปัดซุ่มเดี๋ยวสิ
เออ
เว้าให้ฟังดอกว่าน่ะ
มือประชุม
อืม
เออเมื่อปัดซุ่มสิเว้าให้ฟังดอก
อ๋อ
อืม
เอาเงินให้เป็นกำพุ่นเด้เงินใบ
อืม เออ
อ่าแต่ใบแดงแต่ว่าเงินอีหยัง
เออ
อ่า
จำมึงไงเลยดิ
เออกำบักใหญ่เลยอันลูก
แสดงว่าได้เงินแล้ว
อ่า นั่นล่ะอัน ปลาเลื่อนแล้วเป็นนี่บักโกเอมันหลาน
อืม
อืม
อ่าแล้วลูกอันแม่โกเอนั่นละ
อืม
ฝันจังซี่ก็ว่าห่วย เลขมันสิมาซุ่มเก่ารุ่นมากกับฝันเห็น น้ำน้ำหมุนใส่ไกลวุ่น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 โอ้น้ำเต็ม
อืม
อ่าเรื่องบ่กงน่ะมันง่ายน่ะ
อืม อืม
เลขมันมาตัวเก่าซุ่มเก่าก็มีแต่ซุ่มเก่านั่นแหละเลขนะ
อืม
อืม
ตามนั้น พิจารณาเบิ่งเอา
อืม
ผู้มาเบิ่งมาชมก็ได้
เอาอัน ที่แรกคือว่าอั่นไปไสก็ได้ได้หามาตัวเดียวไปเฮ็ดอิหยังก่อน
หาตัวเดียวก็อยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
บ่ได้ไปไสแล้วก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
มันมาแต่หาตัวเดียวคือมื้อคืนแรกน่ะ
อืม
เออๆๆ
ฝัน
อืม
ฝันก็ว่าเลขกันมาแต่หาตัวเดียวมันเบิ่งลูกแก้วนี่มา
อืม
อืมก็เลยมาเบิ่งลูกแก้วอืม
อ่าเบิ่งลูกแก้วอ่าเบิ่งลูกแก้ว
พอพอวันต่อมาก็ดูเลขกุมารทองได้ห้าสี่นะครับเนาะ
อืม เออดูเลขเออก็หาสี่
อืม อืม
อืมจนเล่นสามตัวจนหาสี่ก็สิมันก็หาสี่ศูนย์คือเก่า
อืม
ครับ
อืมหรือสี่ศูนย์น่ะเลขสองตัวนั่น
อืม
อืม
กับเจ็ดศูนย์เท่านั้น
อืม
ครับ
เลขพวกนี้
ยังอยู่หม้องเก่าพี่น้อง
แล้วก็ศูนย์หกนะพ่อเนาะยังตัวเดิมนะพ่อเนาะ
<coughs> อืม แล้วตัวเดิมตัวเดิม
มา มาได้หามาตัวหนึ่งก็เลยมาส่องลูกแก้วก็เลยว่าได้ได้ลูกแก้วเป็นศูนย์ติ
เออ อืมเป็นศูนย์
ก็เลยได้ห้าศูนย์
อืม
อืมแต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่ได้เอามาใส่หั่นพ่อ
หนึ่งมันก็มานำกันนั่นล่ะ
น้ำเราเด้ฝันว่าน้ำมันหมุนจุ่มๆๆ
ลูกในลูกแก้วก็หนึ่งก็น้ำก็ตีน้ำมันเด้
โอ้น้ำหมุนติ้วๆ
แต่ความฝันเขาก็ตีน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งแล้วนะ
โอ้น้ำก็เป็นหนึ่งหมุนติ้วๆก็เป็นวงกลมก็เป็นศูนย์
อ่า อ่า อืม
อืม
เราก็ฝันเห็นน้ำแล้วมันจะ
นั่นล่ะอ่า
อืม
ตองวดนะ
มันน้ำแต่มีน้ำแต่เก่าก็มีเนี่ยแต่ต้องวัดพุ่นล่ะ
ครับ
อืม
มันก็มาจังซั่นเนี่ย
ก็เลยได้เป็นหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
คืนนี้ก็ยังมาฝันอีกคือเก่า
กุมารกุมารก็มา
ก็ฝันคือเก่าภาพเก่า
ไล่ตีแขก
อ่า
กูมันก็มาไล่ตีดากเด็กเอ็นคน
<laughs> ไล่ตีตูด ไล่ตีดัก
ไล่จังไดพ่อ
นะ
เว้าอีกแน่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอัน
อืม
บางท่านเพิ่นก็เพิ่งเข้ามาเนาะ
กุมารก็อีนางนึงมาไหว้อยู่นะไหว้เบิ่งกุมารทองนั่นลุกขึ้นไปมันก็ที่แรกมันตบดาก
เออ
อืม
ที่แรกมันก็ตบดากตบยางลงไปลงไปพุ่นลงไปพุ่นยังว่าไปโค่นห้องกกกันดอกนาลีก็ว่ายังไปตบยังห้องกากากมันว้ายลงมาพี่เลยตบดากมันก็น้ำตบดาก
โอ้
กุมารน้อยน้ำตก
<laughs> เออ
เออ
ดากพี่น้อง
กุมาร <coughs> นั่นแหละความฝัน
กุมารน้อยน้ำตกดาก
มันก็มีจังซั่นน่ะ
โอ้ฝันบ่นี่
บ่ก็
เออ
เรื่อง
ยังว่าเรื่อง
อันนี้
จริง
จริง
อันนี้เรื่องจริงว่ามันฝันอ่า
อืม
เขาจะมาดูหมอ
กุมารนะเขามาจะมาดูหม้อ
อืม
อืมเขาจะลงไปข้างล่างกุมารน้อยไล่ตกดากเอาไว้
อ่าหวยอีนายน่ะมันก็บ่แม่น
อืม
ว่ามันสี่สิบสิเข้าห้าสิบแล้วอีนายนั่น
เออ
อืมมันก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเราก็มานั่งอยู่มาไหว้กุมารอยู่นี่มันนี่เราอยู่นี่
เออ
ลงไปหันที่แรกลุกขึ้นมันก็ตบโดด
เออ
อ่าย่างลงไปพุ่นมันสิไปขึ้นรถมันก็ไปตบอีกว้ายสิไปแล้ว <laughs> มันเราตบอยู่พุ่นน่ะ
อืม
ว่าเราเว้าเล่น
กุมารซื้อหยังคะพ่อ
นะ
กุมารซื้อหยังคะ
ท่องไอ้ท่อง
ซื้อท่องไอ้ท่อง
อ่า
กุมารแล้ว
ไอ้จุกท่องไอ้ท่องอืม
มักหยอก
อืมพ่ออั่นเลี้ยงเพิ่นมาโดนแล้วบ่ค่ะกุมาร
อืม
ห่วยตะโดนแล้ว
ทอง เอามือนั้นเพิ่นโดดลงเองนะมือนั้น
อ่าโดดลงเอง
โดดลงมาจากไส
โดดลงมาจากห่าน
บ้านน่ะเด้พ่อ
เต้
พอไหวไม่ได้มา
ข้างๆพ่อน่ะ
เต้
ขอเบิ่งได้บ่ค่ะพ่อ
มันดื้อ
นี่บ่
มันดื้อพอเบิ่งได้
อือๆนั่นน่ะยกมาเบิดเลย
โอ้
นั่นน่ะ
อันนี้เอาลงมาไว้ซื่อๆเด้อันนี้มื้อนั้นโดดลงมาจากสูงๆพุ่นเลื่อย
อ่า
ยกมาเบิดเลยพ่อ
เลย
โอ้
ไหว
ฮะ
ยกมาเบิดพานเลยยกมาเออ
โดดลงมานี่ยังมายืนทายืนจึงๆอยู่ได้บ่ได้ล้มบ่ได้หยังเด้
แล้วเพิ่นสิโดดออก เพิ่นสิโดดออกเออ
เต้
พอไหวไม่ได้มา
โอ้
นั่นเห็นบ่เพิ่นโดดออก
นั่นนั่น
<laughs> ตื่นเจ้านั่นแหล้ว
ไม่
มันมาเบิ่งแต่กูสิโดดกูสิโตดหนีมาสิว่าเด้
บ่เคยเห็นเนาะเพิ่นบ่ให้จับง่ายๆเด้กุมารชื่อหยังก่อค่ะ
ท่อง
ชื่อทองกุมารทองชื่อทองค่ะพี่น้อง
ไอ้จุกท่องไอ้จุกท่องอืม
แล้ว
ค่ะ
ศูนย์หาสองให้หันนี่มันยกขึ้นมันรู้รู้ว่าแต่นั่นน่ะตัวดำๆที่ขาวกันนะ
ใส่ เห็นเลขบ่ค่ะ ใส่เบิ่งแหน่
มันไม่ยากเร็วเว้ย
กุมารก็ยังเป็นเป็นสำริดเด้เป็นทองสำริดเด้นั่นสำริดเด้นั่น
อื
อืม
มให้พวกหมอหวังถือก็ได้ค่ะนี่
อ่าเอาจับกันละผู้ใดถือใกล้ดอก
หือ
บ่โตนดอก
เอาย่านตูนจับขาไว้บ่มีตูนบ่ค่ะอย่าตูนเด้อมื้อนั้นตูนหนี
โอ้ตัวเลขหายไปเนาะบัดนี้มือ
เนี่ย
รูปออกนะ
ตัวเลขลูกค้าน่ะนะ
เป็นอยู่ขา
หือ
อยู่บางฐานยืนน่ะนะฐานฐานยืนนั่นขี้ขาวๆอ่ะนะ
เลขอยู่ขา เพิ่นมาเข้าฝันพ่อจักเที่ยไปค่ะเนี่ย
ฝันเห็นแต่เด็กน้อยแหล้วฝันก็ได้
อื
มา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 
ม มื้อนี้มายุ่มย่ำสุดท้าย
ฝันเห็นแต่เล่นเด็กน้อยมาหาท่านน่ะ
โค้งสุดท้ายย่อเข้ามาพี่น้อง
เอาดูกุมารทองมาโอ้ยเห็นเรือเป็นตัวเดียวขอหลอด
พ่ออันสะเดาะเคราะห์พร้อมบ่ค่ะเฮ็ดกระทงบ่แต่ง
เออแต่งแก่แต่งเคาะอืม
นี
กระทง
แต่ง่แก่แต่งเคาะ
สี่ให้เบิ่งอยู่นี่
หนึ่งสี่
มื้อนั้นเห็น เอฟ ซี มาแต่งกระทงอยู่
อืม
หนึ่งศูนย์
ติดต่อพ่อได้เนาะค่ะ
เป็นนี่
ไปตาไปตามันเด้อ
เบอร์โทรก็ เบอร์ใดก็ค่ะโอปอเบอร์โทรพ่อ
อ๋อนี่ครับ เอฟ ซี ครับ
เบอร์โทรจำบ่ได้อยู่ป้ายทางหน้าน่ะมันอิหยัง
อ๋อโทร
เห็นเลขยังครับ
อ่า
มาเอาหลัง
เอฟซี
ไปเบิ่ง
ไมค์
ครับ
เออโทรมาเอาเออ
เนาะค่ะเนาะ โทรมาเอาหลังไมค์
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับเอฟ ซีครับ
เอาอันพ่อย้ำนี่เป็นหนึ่งศูนย์บ่ค่ะ
อ่า
บ่
หนึ่งศูนย์นะครับนี่
ตัวใดค่ะ
นี่กุมารทองครับคนยืนนี่
ห้าศูนย์
โอ้ย้ำห้าศูนย์
โอ้หาศูนย์
อืมหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
อืม
อ่า
ตัวย้ำบ่ค่ะเนี่ย
แม่น
ย้ำนั่นล่ะ
ยืมปากกาแดงนะคะพ่อ
ก็มีเจ็ดศูนย์
อืม
ต่อเลขมันก็เลขซุมเก่า
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ตัวย้ำนะคะพี่น้อง
สี่ห้าศูนย์นั่นล่ะ
อืม
ตัดให้แคบลง
หนึ่งมันพร้อมหนึ่งพอดว่ามันก็มีหนึ่งสี่ศูนย์นั่นล่ะเลขก็มีเท่านั้นหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นแหละ
อืม
เจ็ดศูนย์อ่า
หมุนเอาอยู่ในนี่แหละ
อ่ามันละ <coughs> สลับเอา
คันแต่งแก้อันเสียทรงคอนี่พ่อแต่งมื้อใดค่ะ
อืม
มือวันละข้าน
มื้อเดียวบ่ค่ะ
อ่ามือวันละข้านมือหนึ่งก็เป็นมือวันเสาร์ตั้งแต่เช้ามือวันเสาร์
อืมอังคารกับเสาร์
วันเสาร์พุ่นละตั้งแต่ตีหนึ่งไปฮอดบ่เกินสามโมงเช้าถ้ากายน้ำแตงว่าตก
อืม อืม
ตีหนึ่งฮอดสามโมงเช้า
ต้องเฮ็ดเออ เออกายสามโมงเฮ็ดบ่ได้
อืม
ช่วงเช้า
สิแต่งก็แต่งแต่วันอังคารกับวันเสาร์
ถ้ามื้อวันละเออ มื้อวันละข้านต้องบ่าย นับแต่บ่ายแต่เที่ยงไปไปฮอดพู้นแหล้ว ฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มพู้นล่ะ
อืม
อืม
กายนั้นแต่งบ่ได้มันแก้บ่ได้
อืม
เวลาเทวดาเพิ่นปล่อยลงมารับ
บัดนี้สมมุติว่า เอฟ ซี เขาโทรมาหา ดูทั้งโทรศัพท์ ดูได้บ่พ่อบัดนี้
ดูทั้งโทรศัพท์ก็ดูได้แต่ว่าบ่ชัดเจนส่ำโตคนมา
เออ
อ่า
อืม
ดูได้แต่ว่าบ่ชัดเจน
แต่ว่าบ่ชัดเจนคือ
ของมา
อ่าบ่
คนมา
เอง
ชัดเจนคือโตคนมา
สำหรับแต่งแก้นี่วันอังคารกับวันเสาร์
วันอังคารกับวันเสาร์
ส่งเคราะห์เสียเคราะห์
อืมเสียเคราะห์ถ้าพวกเป็นราหูดำมันได้วันเสาร์ยามมื้อเช้า
อืม อืม
อืม
อืมถ้าเสียเคราะห์หลวงเคราะห์โตบูชาโชคก็ยังไม่ต้องเป็นมื้อวันอังคาร
อ
อ
เที่ยงไปืหา
ม
ืม
บ่าย
บูชาโชคสำหรับผู้บ่มีดวงมีโชคก็เป็นความเชื่อเนาะส่วนบุคคลนะคะ
อืม คนเสีย
ผู้เพิ่นมัก
มันก็มีจั่งซั้น
เพิ่นเชื่อก็เชื่อเนาะก็เป็นมามีมาโดนแล้วเนาะพ่อ
เพิ่นก็มีโหรหยังก็ไว้ก็มีตั้งแต่พัดเกิดใจซุมดูดวงอยู่หยังพวกโหรเนี่ย
อืม
โหรหลวงก็ซั่นในวังก็ยังมีโหรหลวงเนาะ
อืม ค่ะนี่ก็ ดูดวงสะเดาะเคราะห์นะคะทรงแก้กรรม
อืม
ค่ะ เพิ่นก็มีมือเฮ็ดของเพิ่นก็โทรเอาหลังไมค์
แม่น
ผู้ใดสนใจก็โทรเอาเบอร์โทรหลังไมค์ก็แล้วกันเนาะค่ะเพราะเบอร์โทรพ่อจำบ่ได้
เพิ่นตัดกรรมมันนั่นหลายตัดกรรม
ตัดกรรมอืม
ตัดกรรมมันนั่นหลายแต่มันหลายแนวมันนานแล้วมันตัดกรรมนั่น
อืม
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 ตัดกรรมนี่มื้อใดคะพ่อ
ก็มื้อวันอังคารนี่ล่ะตัดกรรมก็ได้
วันอังคารคือกัน
อืม
เราได้สวดโดนแหน่มันมีผ้าสายสิญจน์มัดล้อม
อืม เฮ็ด
อ้อมหัวเขาเจ้า
เฮ็ดกระทงพร้อมติ
กระทงพร้อม
กระทงอิหยัง
อันนี้มันกระทงหน้างัวตั่ว
อืม
ซุมนั้นต้องเฮ็ดไอ้เขาเอิ้นโคมธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
แก้โคมธรรมชาติหม้อข้าวไหมวยหาบหลัวหาบฟืนหาบพร้าวหาบตาล
อืม
เคียงใช้
อ๋อ
อิหยังเกาะอิหยังเกาะไม่ไม่เข้าอิหยังเกาะไม่เข้าหามอิหยังเกาะ
แล้วไปถิ้มไปปล่อยพู้นแหล้ว ไม้พวกมีกระบุงกระต่า
โอ้
หาบพร้าวหาบตาล
อืม
บักพร้าวน้อยบักตาลน้อยเฮ็ดเป็นหาบคือ
อืม
อืม
คุเนี่ย เขาเอิ้นโคมธรรมชาติ
อืม
พรมธรรมชาติ
ทงหนังทงหน้างัว
อืม
แต่งโคมธรรมชาติผู้เป็นใกล้สิตายพู้นดอกจั่งเฮ็ดซุมหมู่นั้น
เออ
คนป่วย
ก็สวดอืม
คนป่วย
อืม
เออ
ถ้าคนบ่
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขนี่คือย้ำหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ค่ะพี่น้องมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาย้ำตัวเลขแนวทางนะคะ
เออ
เพราะว่าใกล้มื้อแล้วเนาะคุณพ่อ
สี่ เออนั่นล่ะ
ใกล้มื้อโชคมื้อหมานแล้วค่ะ
อืม
ขอนเป็นขอนโค้งเป็นโค้งแม่นบ่พ่อ
ก็มาขอโชคขอหมานค่ะเพื่อพ่อเพิ่มเติม
อืม
เออตามนั้นล่ะ
เนาะค่ะ ก่อนแล้วก่อนอีกค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อเด้อค่ะเด้อที่ให้เป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดสิเดินทางมาเบิ่งดวงนะคะ
อืม
กะเบอร์โทรหลังไมค์ค่ะคุณพ่อจำบ่ได้ค่ะพี่น้อง
ยามตัดกรรมมันก็ต้องมีมีมีดตัดกรรมตัวมีดตัดกรรมกับตัวนี้จะเอาทำพิธี
ตัดกรรม
อืม
ค่ะกะจังโทรมาค่ะ
ไม่ต้องเอามาดอกพ่อ พ่อไม่ต้องเอามา
มีดตัดกรรมตัวนี้
ค่ะ
อืม
ใส่ยังทำพิธี
ค่ะพ่อมันก็
ใส่มีดตัวนั้นตัด
เอาสุกๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ